ทุกคนครับฟังพี่พุทธอภิวรรณ เหนื่อยก็แกจริงๆอ่ะฟังแกแล้วกันแป๊บหนึ่ง
อาจารย์ปรเมศพูดอันหนึ่งอ่ะเผื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านฟังอยู่นะ แล้วเผื่อทนายพี่บิ๊กโจ๊กฟังอยู่ด้วยจะได้เอาไปสู้กันต่อ พฤติกรรมบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะต้องหาตั้งแต่อดีต ว่าชอบสั่งอัดคลิปจริงหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้พี่ภาคภูมิบอกว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนสั่ง แต่ถ้าวันข้างหน้าบิ๊กโจ๊กบอกผมไม่สั่งภาคภูมิทำเองบิ๊กโจ๊กจะสู้ยากตรงไหนรู้ไหมบิ๊กโจ๊กจะสู้ยากถ้าสมมติว่ามีการนำสืบกันว่าในอดีตพฤติกรรมบิ๊กโจ๊กชอบสั่งอัดคลิปก่อนหน้านี้ก็คือท่าน วันนอวันมูฮัมหมัดนอมาทาจำได้ใช่ไหมที่เอาปปชเข้าไปพบและบิ๊กโจ๊กอัดคลิปเลยตอนนั้นยังไม่ได้รับการแต่งตั้งและบิ๊กโจ๊กอัดคลิปและบิ๊กโจ๊กปล่อยคลิปจำได้ใช่ไหม ถ้าบิ๊กโจ๊กจะสู้ว่าเอ้ยไม่ได้สั่งท่านภาคภูมิ อดีตบิ๊กโจ๊กเคยทำนะเรื่องอัดคลิปอ่ะ เคยทำนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหนักมากสำหรับบิ๊กโจ๊กถ้าจะปฏิเสธเพราะมันจะถูกย้อนพฤติกรรมของท่านบิ๊กโจ๊กในอดีตถูกไหม ไอ้
ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยน้องไอซ์บางทีแย้งบ้างก็ได้นะจริงๆอ่ะ พี่พุทธบอกว่าพฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กในอดีตการสั่งอัดคลิปแต่ พี่พุทธ คลิปที่พี่พุทธอ้างว่าพฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กในอดีตอันนั้นคือบิ๊กโจ๊กเป็นคนอัดเอง เป็นคนที่อัดเองแกไม่ได้สั่งให้ใครไปอัด แกเป็นคนอัดด้วยตัวเอง แยกแยะให้คนที่ตามช่องพี่พุทธอยู่เนี่ย ต้องให้เขาเข้าใจตรงตรงกันนะครับอย่าไปชี้นามอย่าไปชี้นามอย่าไปบอกเขาว่าคือพฤติกรรมแบบนี้ในอดีตโดยที่ไม่อธิบายละเอียดว่าคือคลิปในอดีตเขาเป็นคนอัดเองแต่คลิปเรื่องไงทองที่ภาคภูมิอ้างว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนสั่งเนี่ยอันนี้ต้องพิสูจน์ว่าแกสั่งจริงหรือไม่จริงหรือภาคภูมิอ่ะสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา พี่พุทธอย่าไปชี้นามอย่าไปตัดสินแบบนี้ว่า บิ๊กโจ๊กจะสู้ยากเพราะว่าพฤติกรรมบิ๊กโจ๊กในอดีตเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้สั่งให้ใครอัดเลยขอให้นำเสนอตรงไปตรงมา ไม่งั้นคนที่จะตามอยู่หรือคนที่จะฟังอยู่เนี่ย เขาจะหมดศรัทธาในตัวนักข่าวคนนี้ นักข่าว ต้องมีจรรยาบรรณนะครับ บางเรื่องนะครับนักข่าวฉลาดฉลาด แต่บางเรื่อง ผมงงกับนักข่าวมากครับ ฟังพี่พุทธาภิวรรณก่อนนะ
เราก็ไม่เห็นหลักฐานนะของท่านภาคภูมิของพี่ภาคภูมิว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่บอกว่าเอ่อมีเรื่องของการให้ทองกับปปช ถ้าสมมุติว่าคนไปให้ทองกับคณะกรรมการปปชสมมุตินะเป็นท่านภาคภูมิ คำถามคือบิ๊กโจ๊กจะมีสิทธิ์สู้ใช่ไหมว่า ผมไม่ได้สั่งครับ ภาคภูมิเป็นคนเอาไปให้เองครับ แต่ขณะเดียวกันท่านภาคภูมิอาจจะบอกว่าอ๋อบิ๊กโจ๊กสั่งครับผมมีหลักฐานการสั่งสมมุตินะ
พี่พุทธครับ ถ้าพี่พุทธเข้าไปดู ข้อมูลว่าบิ๊กโจ๊กถูกออกจากราชการวันที่เท่าไหร่พี่พุทธน่าจะเข้าใจ บิ๊กโจ๊กถูกออกจากราชการ วันที่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ด แต่ตามที่ภาคภูมิ ให้การว่าเอาทองไปให้กับปปชเนี่ย วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ด แล้วในเมื่อไม่ได้เป็นเจ้านายแล้ว ไอ้ภาคภูมิจะมาอ้างว่า ถูกบังคับ ให้เอาทองไปให้ ทุกคนเขาโตๆกันแล้วครับ มีวุฒิภาวะ และตัวภาคภูมิก็อายุห้าสิบกว่าๆแล้วจะหาว่าถูกบังคับ ฟังไม่ขึ้นครับ รบกวนดูข้อมูลนิดนึง
เกือบตาย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แค่
พี่ชิดซ้ายก่อน
ไม่มีอะไรแล้วไม่หล่นแล้ว
โว้
เคนหล่นอีกแล้วหน้ากูเลยหน้ากูเลย พระรามสองมหาชัย
โอ้ นิดเดียว กูชีวิตแฝงไว้ด้วยเส้นได้โคตรเส้นได้
ของจริง
อะไรเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
เพิ่งจะดูข่าวมอไซค์เอ้ยเพิ่งจะดูข่าวรถไฟ
ไม่โดนไม่โดนไม่หล่นแล้ว หล่นลอยต่อ เดี๋ยวดูในคลิปได้ เนี่ยโอเคเดี๋ยวคุย
ฟังศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ <laughs> ส้นตีนนี่แปลกจริงวะ
จะสังเกตว่าผู้นำองค์กรอิสระต่างๆในประเทศไทยมีเมียมากกว่าหนึ่งนะครับรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีนะครับหรือกระทั่งนายกรัฐมนตรีก็มีมากกว่าหนึ่งเพียงแต่ว่าโดยพฤตินัยมีมากกว่าหนึ่ง
เอาเต้ก็มีเมียสองคนแต่มีเมียน้อยคนหนึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวโอ้โหเมียหลวงทราบหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สามารถมีสามีได้มากกว่าหนึ่งคนแต่สามีคนที่หนึ่งจะต้องยอมรับสามีคนที่สองสามีคนที่สองหนึ่งสองต้องยอมรับคนที่สามหนึ่งสองสามต้องยอมรับคนที่สี่
งั้นเต้เอาเมียหลวงของตัวเองอะที่นั่งข้างหลังอยู่เนี่ยให้มันหาผัวใหม่เลยสามคน กูจะเห็นว่ามึงจะอนุญาตหรือเปล่า อะไรที่ทำเองไม่ได้อย่าไปแหกปากทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกส้นตีน
แล้วก็กฎหมายข้อนี้จะทำให้สิทธิสิทธิสตรี ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามซึ่งโดนกดขี่ข่มเหงเรื่องนี้มาโดยมาโดยตรงมาอย่างช้านานเนี่ยก็จะได้ปลดแอกเขาเรียกว่ากฎ
ในศาสนาอิสลามผู้หญิงมีสามีได้มากกว่าหนึ่งคนในกรณีที่สามกรณีเท่านั้น กรณีหนึ่งก็คือสามีเสียชีวิตไปแล้วต้องรอสามเดือนสิบวันถึงจะไปแต่งงานใหม่ได้ กรณีที่สองก็คือหย่ากับสามีต้องรอสามปีถึงจะไปสามีสามีใหม่ได้ กรณีสามก็คือตั้งครรภ์อยู่แต่หย่ากับสามีไปแล้วต้องรอให้คลอดลูกออกมาก่อนถึงจะไปแต่งงานใหม่ได้ แล้วผู้ชายอิสลามเขามีเมียได้สี่คนไหมไม่ได้ครับ เพราะมีข้อแม้มากมายครับต้องทำตามข้อแม้แต่ละข้อแม้ที่ทางอิสลามเขาตั้งไว้ไม่งั้นทำไม่ได้ ไอ้พวกคุณอิสลามที่ไปแต่งงานและไปแหกตาว่ามีเมียได้สี่คนเนี่ยตอแหลกันทั้งนั้นนะครับ อยากจะมีเมียคนที่สองเมียหลวงต้องเป็นคนอนุญาตไม่งั้น ไม่ได้ครับถ้าเมียคนแรกอนุญาตต้องดูแลเท่าเทียมไม่งั้นไม่ได้ครับถ้าดูแลเท่าเทียมไม่ได้ ไปแต่งงานมั่วซั่วไม่ได้ครับต้องดูก่อนว่าคือเมียคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เนี่ยถูกทรมานถูกทำร้ายถูกอะไรยังไงจากสามีคนแรกแบบไหนบ้างหรือถูกหย่าจากสามีโดยไม่เป็นธรรมยังไงบ้างต้องดูทุกอย่างมากมายนะครับและเมียคนที่สองสามสี่เนี่ยมีลูกติดมากี่คนและไม่สามารถจะดูแลลูกแต่ละลูกได้ก็คือสามีคนที่จะอยากจะแต่งงานด้วยเนี่ยต้องมีกำลังต้องมีปัญญาพอที่จะไปดูแลเขาได้และดูแลเมียหลวงได้ด้วยและลูกๆที่มาจากเมียหลวงคนแรก เท่านั้นนะครับ อย่าไปเชื่อคำพูดเลยพวกผู้ชายอิสลามที่อยากจะไปตอแหลแล้วไปแต่งงานมั่วซั่วอย่างเนี้ยมันไม่ได้ครับต้องไปอ่านข้อกฎหมายแต่ละกฎหมายในศาสนาอิสลามด้วยครับ